แต่ว่าคือแบบ พอดูโดยรวมอ่ะมันสวย เอ้ย ข้างหลังนี่ข้าขยันแย่งซีนเอามาปิดหน้าแม่ง <laughs> เดี๋ยวโลกิไม่แย่งซีนอีกถ้าไม่ไปโลกิมันไม่มีตัวอื่นแล้วนี่วะจะไปตัวไหนอะทุกคน คือแบบพอออกมาเงี้ย เดี๋ยวปุ๊บไอ้นี่ก็จะแย่งซีน อิทาจิกล่องก็จะแย่งซีน แล้วทีนี้พอไปข้างหลังปุ๊บไอ้โลกิแม่งก็จะแย่งซีนอีกส่วนเอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน GFN และเพื่อนๆแฟนนารูโตะนินจาคาถาโอ้โหเฮด้วยนะครับผมแกะโชว์มุนปุ้ยของเราใน EP นี้จะมาทำการแกะ Vibration Star อุจิฮะ Itachi and อุจิฮะอ้าวเดี๋ยวก่อนเนี่ย <laughs> มันเขียน and อุจิฮะซาสึเกะซึ่งอ๋อมันเซตนี้มันมี2ตัวมีซาสึเกะอีกตัวหนึ่งนะครับผม <laughs> ซึ่งตอนเนี้ยผมแกะแค่ไออิทาจิก่อนเพราะฉะนั้นผมจะเอาเป็น อุจิฮะซาสึเกะไออุจิฮะอิทาจิไว อุจิฮะอิทาจินั่นเองครับทุกคน <laughs> แม่งเอ้ยซาสึเกะอิทาจิอะไรก็ไม่รู้โอ้ยแม่งเอ้ยชื่อมันก็แบบนะอุจิฮะแล้วอุจิฮะพอพูดอุจิฮะแล้วแม่งทุกคนจะต้องพูดซาสึเกะมาก่อนเพราะฉะนั้นผมเลยติดปากกับซาสึเกะไงทุกคนเข้าใจว่าต้องเข้าใจผมนะครับผมแล้วเป็นครบรอบ 20 ปีนารูโตะด้วยงั้นเหรอเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยกูซื้อมากูยังไม่เห็นเลย โอเคครับเฮ้ของที่เลยเฮ้ โอเคครับทุกคนก็กล่องนี้นานแล้วล่ะนานพอสมควรแล้วนะครับผมซึ่งตอนนั้นผมแกะนารูโตะไปใช่ป่ะนารูโตะแล้วทีเนี้ยจะแกะซาสึเกะแล้วก็ลืมเว้ยลืมไปเลยลืมซาสึเกะไปเลยนะครับผมจนมีคลิปที่แล้วนะครับผมมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ อิทาจิข้างหลังอยากเห็นจังเลยอ่ะพี่เมื่อไหร่จะแกะล่ะครับเนี่ยก็เลยจัดให้ในคลิปนี้ไปเลยนะครับผมโอเคมาเรามาทำการดูตัวกล่องกันก่อนนะครับผมก็ อิทาจิ <laughs> นึกชื่ออยู่ <laughs> อิทาจิตัวนี้นะครับผมซึ่งกล่องก็แบบไอ้ นะครับผมคือไอ้กล่องเนี้ยมันสวยอยู่แล้วนะครับผมซึ่ง งานก็ถือว่าโอเคไม่ได้เลวร้ายนะจากการแกะนารูโตะตัวที่แล้วนะครับงานถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผม นี่ไง เป็นซาสึเกะตอนใช้พันปักษาแล้วก็มีกักขระอะไรนะเรียกว่าอะไรนะทุกคนสาบคำสาบอะไรสักอย่างนะเรียกว่าอะไรนะไอของโอโรจิมารุอะไรวะนึกไม่ออกทุกคนช่างมันเถอะนะครับผมแล้วก็นี่เป็นอิทาจินะครับเป็น A นั่นเองแล้วก็ ซาสึเกะเป็น B นะครับผมซึ่ง and แสดงว่ามี2ตัวไว้ทุกคนแต่ตัวนั้นน่ะรู้สึกจะมากับนารูโตะตัวนั้นไม่มีไอ้นั่นว่ะทุกคนเนี่ยตัวที่อยู่ตรงเนี้ยมันไม่มีไอตัวกักขระ <laughs> เรียกว่าอะไรวะ นึกไม่ออกทุกคนใครนึกออกบอกกูทีนะกูลืมจริงนะครับผมมาเรามาทำการดูตัวไม่ใช่เนี่ยเรามาทำการแกะข้างในกันเลยไอ้ลืมบอกไปนี่ครับถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับผมมาเรามาทำการแกะข้างในกันเลยดีกว่าครับทุกคน แม่งพูดผิดแล้วพูดผิดอีกครับ <laughs> เป็นไรวะเนี่ยวันนี้กูเนี่ย หนักครับข้างในของอิทาจิก็จะเป็นหัวอิทาจิแล้วก็ตัวอิทาจิแล้วก็ฐานอิทาจิเลยนะครับไม่มีอย่างอื่นเลยทุกคนมีแค่นี้จริงๆนะครับผมโอเคแกะดูเลยกันดีกว่า
หนักนะเนี่ย
ทุกคน สอนวิธีคายลิ้น <laughs> กูอยากคายลิ้นทิ้งมากเลยเป็นอะไรวะเนี่ยโอเคครับทุกคนแกะออกมาเสร็จแล้วก็จะเป็นอิทาจินะครับผมหัวของอิทาจินั่นเองนะครับผมซึ่ง มันมี เนตรวงแหวน เนตรวงแหวนสวยๆนะครับผ้าคาดหัวที่โดนขีดนะครับผมโอ้แล้วก็ผมอิทาจินั่นเองโอ้โห โอเคนะ ทำออกมาได้ดีนะครับแค่ต้องกบตรงนี้แต่ว่าก็ถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้นะครับผม แต่ชอบนะครับลายหน้าอิทาจินะ สวยว่ะ สวยอยู่นะสวยอยู่นะครับผม มาเรามาต่อกับตัวเลยแล้วกันไม่ต้องอะไรเยอะนะครับผม เอ้ย โอเค นี่ต่อได้แล้วใช่ไหม อิทาจิยืนได้นะมันพูดทำเป็นเล่น อุ้ยนี่เป็นอิทาจิตัวที่2ของผมปะวะมันเป็นอิทาจิตัวที่เท่าไหร่ของกูวะเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอิทาจิตัวที่3ของผมนะครับสม นะครับผม <laughs> โอ้ยลิ้นทุกคน <laughs> กูมีปัญหากันลิ้นจริงๆอ่ะลิ้นวันนี้มันลิ้นแบบไม่ได้เรื่องอ่ะคุยกับลูกค้ากูยังเบลอๆจริงๆหนักเลยนะครับผมโอ้ยไอ้นี่ก็แย่งซีนไงอิทาจิข้างหลังมันมีหน้าทุกคนแล้วนี่มันก้มหน้าอยู่ไงครับผม นะเรามาดูแหวนของอิทาจิกันนะครับผมเอ้ย ออม โฟกัสให้ฉันหน่อย หน้ากล้องนะครับผมมันมองไม่เห็นว่ามันมีตัวอักษรไหมทุกคน มันเหมือนมันมีเขียนนะแต่มันเล็กมากจนมันเหมือนมันมองไม่เห็นนะทุกคนนะครับผมมา ต่อมาก็จะเป็นโอ้ เดี๋ยวนะทุกคนปิดกล้องก่อนนึง ต้องเปิดใหม่ไม่งั้นมันไม่โฟกัสไว้ทุกคน อ๋อ ก็เหมือนกับคาถากำลังไล่คาถาอยู่ใช่ไหมครับผม ดูนะครับผมสวยๆนะ สวยอยู่แต่ว่าการลงสีของเล็บ ก็ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับผมส่วนนิ้วก็อย่างที่บอกติดเกินไปนะ ผมไม่ชอบนิ้วที่มันติดกันอย่างนี้นะครับทุกคน นะโอ้โหแต่ว่าข้างนี้ ข้างนี้นิ้วเป็นนิ้วอยู่นะ สวยอยู่นะ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผม ว่ะ โอ้ยเสื้อแสงมุสาก็แบบ อ้าวสวยอยู่นะสวยอยู่นะ สวยอะทุกคนลงทงรองเท้านะครับผมแต่ก็นะมันเป็นฟิกอะเนาะแต่ทาสีเล็บมันให้มันสวยมันก็คงยากนิดนึงอะทุกคนอันนี้ไม่ว่ากันนะครับผมแต่นิ้วตีนก็ติดกันเกินไปนะครับผม แต่ว่าถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะทุกคน เอ้ย ดีจังทำออกมาดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมชอบอะ ชอบว่ะกางเกงนะครับผม สวยนะ แล้วก็ลงสีไม่ได้เกยมากขนาดนั้นทุกคน นะครับผมตัวนี้มันสวยมากๆเลยนะทุกคนรอยตำหนิติตึงมันมีนิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าคือแบบ พอดูโดยรวมอ่ะมันสวยเอ้ยข้างหลังนี่ข้าขยันแย่งซีนเอามาปิดหน้าแม่ง <laughs> เดี๋ยวโลกิมันก็จะแย่งซีนอีกถ้าไม่ไปโลกิมันไม่มีตัวอื่นแล้วนี่วะจะไปตัวไหนอะทุกคนคือแบบพอออกมาเงี้ยเดี๋ยวปุ๊บไอ้นี่ก็จะแย่งซีนอิทาจิกล่องก็จะแย่งซีนแล้วทีนี้พอไปข้างหลังปุ๊บไอ้โลกิแม่งก็จะแย่งซีนอีกส่วนเอ้ย <laughs> แม่งเอ้ยหงุดหงิดเหมือนกันทุกคนนะครับผมอ่ะนั้นก่อนที่เราจะหงุดหงิดแล้วกันนี้ มาให้คะแนนอิทาจิกันเลยดีกว่าครับอิทาจิตัวนี้ผมให้อยู่ในระดับ Triple S ทุกคนคือแบบมันสวยอะ <laughs> คือแบบถึงรายละเอียดของเล็บมันจะไม่ได้ดีขนาดเล็บ <laughs> โอ้ยรายละเอียดของเล็บการทาเล็บมันจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดที่แบบดูไม่ได้เลยทุกคนคือมันดูได้เนี่ยมันดูได้นะครับผมมันสวยอยู่นะการทาเล็บถือว่าใช้ได้แต่ว่าไม่ได้ดีแต่ว่าก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับผมบวกกับตัวราคามันไม่ได้แรงมากแล้วทุกคนผมก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้แม่งควรเป็น Triple S นะครับผมซึ่งราคาอิทาจิตัวนี้อยู่ที่480ครับทุกคนในไต้หวันนะ480ผมซื้อที่ไต้หวันนะครับผมเป็นร้านลิขสิทธิ์แท้จากบันไดที่ผมซื้อประจำนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้ออกมาสักพักแล้วแหละแต่ผมไม่ได้เอามาให้รีวิวสักทีนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวนี้คือแบบพอแกะออกมาแล้วรู้สึกดีมากนะครับผมและอิทาจิตัวนี้ไม่ต้องใช้ฐานก็ได้ทุกคนนี่ยืนได้เลยเห็นไหมยืนได้แบบไม่ต้องมีฐานก็ยืนได้นะครับผมแต่ดูก่อนว่าเวลาใครเยื่อนหรือแผ่นดินไหวไม่มีปัญหาครับเพราะตัวนี้จะไม่ล้มนะครับผม <laughs> เมื่อกี้กูทำแรงใช้ได้นะ นะครับผมก็เราวันนี้ ไม่มีอะไรจริงๆแล้วครับข้างหน้าน่าจะแกะตัวอูจิฮะซาสึเกะแทน <laughs> คือแบบเวลาเรียกอิทาจิแล้วเวลาเรียก ซาสึเกะแล้วเวลาหันไปมองอิทาจิก็จะเรียกอิทาจิทุกคนเข้าใจปะ <laughs> นะครับผมข้างหน้าก็จะแกะทุยข้างหน้าจะเป็นการแกะซาสึเกะนั่นเองนะครับผมใครชอบ ตัวซาสึเกะก็อย่าลืมติดตามดูในคลิปหน้าและกันนะครับผมมันมีดราม่าพี่เอกออกมาใช่ปะทุกคนคืออยากบอกพี่เอกว่า พี่เอกผมไม่มาดูคลิปกูหรอกกูก็พูดไปงั้นแหละคืออยากบอกพี่เอกว่าถ้าได้ดูคลิปนี้อยากบอกพี่เอกว่าถ้าใช้คำว่าหอมๆไม่ได้ลองใช้เป็นว่ากอดๆก็ดีนะมันก็ดูอบอุ่นดีนะครับผมคือเขาจะมาฟังกู <laughs> ช่างมันเถอะแบบนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วครับบายบีมาตอนนี้ <laughs> มันต้องอย่างนี้เข้าใจป่ะ